ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ สำหรับ EP นี้นะคะ เป็น EP ที่ 6 เนาะ จะเป็นในเรื่องของการหารจำนวนเต็มนะคะ เป็นเรื่องของการหารจำนวนเต็ม ซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนเรื่องการคูณกันไปแล้วนะคะ ในเรื่องการหารเนี่ยมันจะคล้ายๆกับการคูณนะทีนี้เราไปดูกันนะคะ การหารจำนวนเต็มนะคะ ก็คือให้นำค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเต็มนั้นนะคะ มาหารกัน ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ จะได้เป็นจำนวนเต็มบวกหรือจำนวนเต็มลบเนี่ย ขึ้นอยู่กับชนิดที่นำมาหารกัน คล้ายๆกับจำนวนคล้ายๆกับการคูณเลยเนาะเราไปดูนะคะ กรณีแรก กรณีที่1ถ้าเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ หารด้วยจำนวนเต็มบวก อันนี้นะคะ ถ้าเป็นจำนวนเต็มบวกหารด้วยจำนวนเต็มบวกนะ เวลาเราตอบนะคะ เวลาเราตอบ เราจะตอบเป็นจำนวนเต็มบวก ต่อไปกรณีที่2นะคะ ก็คือถ้าเป็นจำนวนเต็มลบนะคะ หารด้วยจำนวนเต็มลบ อันนี้เวลาตอบนะคะ ก็จะตอบเป็นจำนวนเต็มบวก ส่วนนะคะ กรณีที่3 ถ้าเป็นจำนวนเต็มลบตัวหนึ่งนะคะ เป็นจำนวนเต็มบวกตัวหนึ่ง ก็คือเป็นจำนวนเต็มบวกหารด้วยจำนวนเต็มลบ หรือจำนวนเต็มลบหารด้วยจำนวนเต็มบวกนะคะ อันนี้นะ เวลาตอบนะคะ เราจะตอบเป็นจำนวนเต็มลบ ให้นักเรียนจำไปง่ายๆนะคะ ก็คือถ้าสมมุติว่ามันเป็นจำนวนชนิดเดียวกัน ขีดไม่ตรงสักที ถ้ามันเป็นจำนวนชนิดเดียวกันนะคะ หารกัน คำตอบจะเป็นจำนวนเต็มบวก แต่ถ้าเป็นจำนวนคนละชนิดกันหรือต่างชนิดกันเนี่ย จะตอบเป็นจำนวนเต็มลบนะคะ เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนจำการคูณได้ มันก็เหมือนกับการหารเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการคูณกับการหารมันจะใช้ด้วยกัน ไปดูตัวอย่างแรก อันนี้ขอแก้นิดนึงนะคะ ขอโทษทีพอดีว่าครูไม่ได้แก้เนาะ เป็นการหาผลหารนะคะ ตรงนี้นักเรียนแก้นิดนึงนะ ทุกข้อเลยนะคะ มี4ข้อ หาผลหารนะคะ ข้อแรก อันนี้ข้อแรกเขาทำมาให้แล้ว ตัวอย่างแรกนะคะ จงหาผลหารของ 12 หารด้วย 2เราบอกในที่นี้ 12 กับ 2 เป็นจำนวนเต็มบวกทั้งคู่ใช่ไหมคะ เราก็เอาค่าสัมบูรณ์มันมาหารกัน ซึ่งค่าสัมบูรณ์ของตัวที่เป็นบวกมันก็คือตัวเดิมเนาะ ก็เอา 12 หารด้วย 2 ในที่นี้เวลาตั้งหารนักเรียนก็ตั้งหารจะตั้งเป็นหารยาว 12 เป็นตัวตั้งแสดงว่าอยู่ข้างในนะคะ 2 เป็นตัวหารอยู่ข้างนอกเนาะ 2 หาร 1 ไม่ได้ใส่ 0 ดึงลงมาเนาะ 2 6 12 เอาใหม่นะ2หาร0ไม่ได้เนาะ2หาร1ไม่ได้ใส่0นะคะเติม0เหลือ1แบบนี้ดึง2ลงมา2 6 12ลบกันเหลือ0เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือได้6ก็คือเอาตรงนี้มาตอบนะคะหรือบางคนบอกว่าอาจจะไม่ต้องตั้งหารก็ได้เนาะอาจจะไม่ต้องตั้งหารก็ได้นะคะ เราก็ท่องสูตรคูณได้เนาะแม่2ก็ท่องไปว่า2มันคูณกับตัวไหนแล้วได้เท่ากับ12ก็คือ6นั่นเองนะคะต่อไปค่ะข้อที่2นะคะ จงหาผลหารของลบ21หารด้วยลบ7ในที่นี้เราก็ต้องมาหา ตัวที่ค่าสัมบูรณ์ของมันเนาะลบ21นะคะค่าสัมบูรณ์ของมันก็คือ21ลบ7ค่าสัมบูรณ์ของมันก็คือ7เราก็เอา21หารด้วย7ซึ่งอันเนี้ยเราสามารถท่องสูตรคูณได้ถูกไหมท่องแม่7 7 1 7 7 2 14 7 3 21เพราะฉะนั้น7มันคูณ3ได้21คำตอบมันก็เลยได้เท่ากับ3แต่ทีนี้เราบอกว่ามันเป็นลบทั้งคู่ถึงมันเป็นลบทั้งคู่คำตอบมันก็ยังได้เป็นบวกอยู่เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ตอบได้เลยนะคะตอบ3ต่อไปนะคะข้อที่3จงหาผลหารของลบ121หารด้วย11ทีเนี้ยตัวหนึ่งเป็นบวกตัวหนึ่งเป็นลบและ ค่าสัมบูรณ์ของลบ121นะคะได้121ค่าสัมบูรณ์ของ11ก็ได้11เราก็จับมันมาหารกันซึ่งในที่นี้เวลามันเอามาหารกันแม่11นักเรียนก็ยังท่องได้อยู่ถูกไหมคะนักเรียนก็ท่องเลย11คูณอะไรได้121 11คูณอะไรได้121ท่องเองท่องเอง อันนี้ได้11เนาะ11คูณ11ได้121นะคะก็ตอบ11แต่อยู่ดีๆเราจะตอบ11เลยไม่ได้นะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวหนึ่งเป็นบวกตัวหนึ่งเป็นลบแสดงว่าคำตอบต้องติดลบนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ได้ลบ11ต่อไปนะคะตัวอย่างที่4หาผลหารนะคะของ25หารด้วยลบ5 25หารด้วยลบ5ค่าสัมบูรณ์ของ25ก็คือ25ค่าสัมบูรณ์ของลบ5ก็คือ5นะค่าสัมบูรณ์คือ5ตัวนี้แก้นิดนึงตัวนี้เป็นเลข5นะคะเพราะฉะนั้น25หารด้วย5นั่นก็ท่องสูตรคูณไป5อะไรได้25ซึ่งก็คือ5 5 25ถูกไหม5คูณ5แต่เราบอกว่าตอบ5เลยไม่ได้นะคะเพราะว่าอันนี้เป็นบวกตัวหนึ่งเป็นลบตัวหนึ่งแสดงว่าคำตอบจะติดลบนะคะก็ได้เป็น ลบ5นะข้อนี้ตอบลบ5นะคะ อ่ะ ใครจดไม่ทันจดเลยนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างเนาะแยกให้ดูและแต่ละกรณีนะคะว่ากรณีที่เป็นบวกทั้งคู่คำตอบเป็นอะไรลบทั้งคู่คำตอบเป็นอะไรและเป็นลบตัวหนึ่งเป็นบวกตัวหนึ่งคำตอบต้องเป็นยังไงนะคะประมาณนี้เนาะอ่ะทีนี้เราไปดูนะคะเราไปดูในตัวที่เป็นแบบฝึกหัด อ่ะซึ่งแบบฝึกหัดที่6นะคะจะเป็นแบบฝึกหัดสุดท้ายในเรื่องของจำนวนเต็มนะคะจะเป็นแบบฝึกหัดสุดท้ายในเรื่องของจำนวนเต็ม อ่ะเราไปลุยกันเลยข้อแรกนะคะอันนี้มี3ข้อใหญ่เนาะ อ่ะข้อแรกให้หาผลหารอันนี้ไม่ต้องแสดงวิธีทำนะคะพื้นที่ทดนักเรียนสามารถทดได้เลยเนาะแต่ว่าถ้าบางข้อเนี่ย มันสามารถท่องสูตรคูณได้อันนั้นนักเรียนไม่ท่องก็ได้ไม่เป็นไรเนาะอ่ะข้อแรกค่ะ36หารด้วย6อ่ะ อันนี้เป็นจำนวนเต็มบวกทั้งคู่แสดงว่าคำตอบต้องได้เป็น บวกใช่ไหมคะ อ่ะ นักเรียนก็ท่องเลยแม่6ท่องได้เนาะ6อะไรได้36อ่ะ6 6 36ใช่ไหมคะอ่ะต่อไปข้อ2 54หารด้วยลบ9อ่ะข้อนี้ตัวหนึ่งเป็นบวกตัวหนึ่งเป็นลบแน่นอนคำตอบต้องติดลบ นะคะคำตอบต้องติดลบเราก็เอาค่าสัมบูรณ์มันมาหารกันอ่ะก็เอา54ตั้งหารด้วย9นักเรียนก็ท่องแม่9เนาะแม่9ก็ท่องได้อ่ะท่องซิ9อะไรได้54อ่ะได้9 6 54เนาะก็ตอบลบ6นะคะ ต่อไปข้อ3ลบ108หารด้วยลบ12เหมือนเดิม ลบหารด้วยลบคำตอบได้จำนวนเต็มบวกใช่ไหมคะอ่ะแม่12เราก็ยังท่องได้อยู่อ่ะท่องซิ12อะไรได้108ได้9ใช่ไหมคะได้9เนาะ12 9 108ต่อไปข้อที่4ข้อที่4นะคะลบ39หารด้วย3อ่ะในที่นี้เราบอกถ้าเราท่องสูตรคูณเนี่ยแม่3 32มันแค่36เพราะฉะนั้น ข้อนี้ขอตั้งหารละกันแล้วแต่สะดวกนะนักเรียนจะตั้งหารสั้นหรือหารยาวก็ได้นะคะถ้าครูตั้งหารยาวก็คือ39จะอยู่ข้างใน3อยู่ข้างนอกเนาะเพราะ39เป็นตัวตั้ง อ่ะ3หาร3ได้1ครั้งอ่ะ3 1 3ลบเหลือ0ดึง9ลงมา3อะไรได้9 3 3 9นะคะลบกันเหลือ0เพราะฉะนั้นเอาตัวข้างบนตัวนี้มาตอบคำตอบก็คือได้ 13 แต่มีแต่ เพราะว่าเราบอกข้อ4เนี่ยเป็นบวกตัวหนึ่งเป็นลบตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นคำตอบต้อง ติดลบนะคะได้ลบ13ต่อไปข้อ5นะคะ12หารด้วยลบ6 12หารด้วยลบ6เป็นบวกตัวหนึ่งเป็นลบตัวหนึ่งแน่นอนคำตอบต้องติดลบ ทีนี้ดู6เราก็ท่องแม่6เนาะ6อะไรได้12ก็6 2 12ได้ลบ2ต่อไปนะคะข้อที่6ลบ60หารด้วย ลบ3ลบหารด้วยลบแน่นอนคำตอบเป็นบวกอันนี้เราอาจจะลองหารดูก็ได้60เป็นตัวตั้ง3เป็นตัวหาร3 2 6ลบกันเหลือ0นะคะดึง0ลงมาก็ได้0อยู่ดีเพราะฉะนั้นได้คำตอบก็คือ20นะคะได้20ต่อไปนะคะ45หารด้วยลบ1545หารด้วยลบ15บางคนท่องแม่15ได้หรือบางคนท่องไม่ได้ก็เราก็อาจจะลองคูณเนาะคูณเลขน้อยๆก่อนนะลองคูณ2คูณ3คูณ4ดูซิได้45เนี่ยคือต้องคูณกับอะไร เนาะ ก่อนอื่น45กับลบ15เป็นจำนวนเต็มบวกตัวหนึ่งเป็นลบตัวหนึ่งแสดงว่าคำตอบต้องติดลบนะคะแล้ว15คูณอะไรได้45ก็คือคูณ3นะคะได้คูณ3ต่อไปนะคะข้อ8ลบ343หารด้วยลบ7ลบทั้งคู่เนาะแสดงว่าคำตอบเป็นบวกแต่ทีนี้เราลองมาตั้งหารก่อน343นะคะหารด้วย7 7อะไรได้ใกล้เคียง34ก็7 4 28เนาะลบกันเหลือ6นะคะดึง3ลงมา7อะไรได้63 7 9 63นะคะลบเหลือ0เพราะฉะนั้นก็เอาตรงนี้มาตอบ ได้49นะคะได้49ต่อไปข้อที่9นะคะข้อ9ลบ24หารด้วย4ลบ24หารด้วย4ตัวหนึ่งเป็นบวกตัวหนึ่งเป็นลบเขียนไว้เลยคำตอบต้องติดลบแน่นอน4คูณอะไรได้24ท่องสูตรคูณซิ4คูณอะไรได้24 4 6 24เนาะ4 6 24ต่อไปนะคะลบ110หารด้วยลบ10ลบ110หารด้วยลบ10ในที่นี้ลบหารด้วยลบคำตอบเป็นบวกใช่ไหมคะท่องแม่10สิ10อะไรได้110 10 11ได้110เนาะเพราะฉะนั้นได้คำตอบคือ11บางคนงงครูขาพื้นที่มันมีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมครูไม่ทดอ๋อมันมีอีกหลายข้อนะคะมันมีอีกหลายข้อ ต่อไปนะคะข้อ2ใหญ่บอกว่าหาค่า x นะคะโดยที่ x เนี่ยเท่ากับ ab ลบด้วยในวงเล็บเนี่ย c หารด้วย d แล้วก็บวกด้วย e โดยที่เขาบอกว่า ab ตัวเนี้ยนะคะหมายถึง a คูณ b ก็คือถ้าสมมติว่าตัวเลข เนี่ยหรือตัวแปรแบบเนี้ยที่เขาเขียนติดกันนะคะมันคือการคูณกันเนาะแต่ถ้าเป็นตัวเลขเนี่ยให้เราใส่วงเล็บไว้นะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยความหมายมันจะเปลี่ยนเนาะ ดูเลยนะคะเราก็ดูตามเขาตัวแรก a ติดกับ b แสดงว่า a คูณ b ข้อ2เนี่ย a คือลบ3นะคะแล้วก็ b คือลบ2จากนั้นมีวงเล็บ c คือลบ4 d คือลบ1หารด้วยลบ1เนาะ แล้วก็บวกด้วย5ดูซิได้เท่าไหร่อันนี้เลข5นะเดี๋ยวครูเขียนใหม่ก่อน ในที่นี้ครูจะเอาขึ้นไปทดข้างบน นี่ไงบางคนสงสัยทำไมไม่ยอมเอามาทดตรงนี้เพราะว่าครูจะเอามาทดข้างบนนะคะเปลี่ยนสีก่อน พื้นที่ทดนะคะในที่นี้เราบอกว่าเราเจอวงเล็บเราต้องทำในวงเล็บก่อนเนาะแต่ตัวแรกเนี่ยมันอยู่ในรูปของการคูณกันเราสามารถคูณได้เลยเนาะลบ3คูณลบ2ข้อ2เนี่ยจะมีครบเลยนะคะทั้งบวกลบคูณหาร ลบ2คูณลบ3ลบคูณลบได้บวกเราคุ้นชินกับตัวนี้ละลบคูณลบได้บวกเนาะ3คูณ2ได้6เขียนไว้ก่อน ทีนี้ต่อไปไปดูในวงเล็บนะคะลบ4หารด้วยลบ1เนี่ยลบหารด้วยลบแน่นอนได้บวกเนาะแล้ว4หารด้วย1ก็ได้4นะคะจากนั้นก็บวกด้วย5 6ลบกับในวงเล็บ4บวก5ได้9บางคนอาจจะมองว่า6จากลบเปลี่ยนเป็นบวกใช่ไหมจาก9เปลี่ยนเป็นลบ9ในเรื่องของการบวกนะคะอย่าเพิ่งลืมเนาะ ในที่นี้เราก็จับค่าสัมบูรณ์มันมาลบกันใช่ไหมคะก็ได้3แต่ว่าค่าสัมบูรณ์ของลบ9มากกว่าก็เลยได้ลบ3เพราะฉะนั้นข้อ2ตอบลบ3ไม่ใช่เรียนแล้วลืมนะเรายังเอามันมาใช้อยู่นะคะเรายังเอามันมาใช้อยู่ ข้อต่อไปนะคะ ข้อที่3ในที่นี้ a เป็นลบ1ลบ1 b เป็น2ลบกับ c เป็นลบ6นะคะ d เป็น3เนี่ยเราเขียนตามเขานะ เอาข้างบนประโยคตรงนี้นะคะ เอาประโยคตรงนี้มันมาใส่ตัวเลขแทน แล้วก็บวกด้วยลบ5บวกด้วยลบ5ครูขอเอาขึ้นไปเขียนข้างบนเนาะ เราต้องใช้พื้นที่ทดเราให้คุ้มค่านะคะตัวแรกค่ะ ลบ1คูณ2เป็นคนละประเภทกัน เป็นคนละชนิดกัน แสดงว่าคำตอบต้องได้ติดลบเนาะ แล้ว1คูณ2ได้ลบ2ทีนี้ในวงเล็บค่ะ ลบ6หารด้วย3ตัวหนึ่งเป็นลบ ตัวหนึ่งเป็นบวก แสดงว่าคำตอบต้องติดลบเนาะ3คูณอะไรได้6 ก็คูณ2ก็ได้เป็นลบ2แล้วก็เอาไปบวกกับลบ5ตัวหน้าเป็นลบ2นะคะ ข้างหลังในวงเล็บเป็นจำนวนเต็มลบทั้งคู่ แสดงว่าเราจะเอาค่าสมบูรณ์มันมาบวกกัน แต่ยังตอบติดลบอยู่นะคะ ค่าสมบูรณ์ของลบ2ได้2 ค่าสมบูรณ์ของลบ5ได้5นะคะ เพราะฉะนั้นก็เอา2บวก5ได้7 แต่ยังต้องติดลบอยู่จากนั้นเจอเครื่องหมายลบต้องเปลี่ยนเป็นบวกใช่ไหมคะ จากลบ7ตัวตรงข้ามของมันคือ7คนละเครื่องหมายอีกแล้วนะคะ ก็คือคนละชนิดอีกแล้ว ก็เอาค่าสมบูรณ์มาลบกัน7ลบ2ได้5 แต่7ค่าสมบูรณ์ของ7มากกว่า ซึ่งเป็นจำนวนเต็มบวกก็ตอบเลย ข้อนี้ตอบ5นะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เอามาใช้ทั้งหมดเลยนะคะ ตั้งแต่บวกลบคูณหารครบเลยเนาะ ครบเลยต่อไปข้อ3นะคะ ข้อ3มี4ข้อย่อยเนาะ เอ้ย มี4ข้อใหญ่นะคะตอนนี้มาถึงข้อ3อันนี้ค่อยๆคิดไปนะคะ เราบอกว่าเจอวงเล็บต้องทำในวงเล็บก่อนเนาะ ลบ10หารด้วยลบ2 ลบหารด้วยลบได้เป็นบวกนะคะ2คูณอะไรได้10ท่องสูตรคูณแม่2 2 5 10 ถูกไหมตรงนี้เครื่องหมายลบ ต่อไปวงเล็บหลัง วงเล็บหลังเนี่ยจะเห็นเป็นเครื่องหมายลบ ก็เปลี่ยนเป็นบวก จากลบ3ก็เป็นบวก3เนาะ7บวก3ได้10พอมาถึงตรงนี้เจอเครื่องหมายลบก็เปลี่ยน จากลบเป็นบวก จาก10ที่เป็นจำนวนเต็มบวก ตัวตรงข้ามก็คือติดลบนะคะ5บวกด้วยลบ10ก็เอาค่าสมบูรณ์มาลบกัน แต่ต้องตอบตามค่าสมบูรณ์ของตัวมากก็เลยได้ลบ5นะคะต่อไปนะคะ5คูณกับลบ6 5คูณกับลบ6บวกคูณลบแน่นอนได้ลบใช่ไหมคะ5คูณ6ได้30แสดงว่าตัวแรกได้ลบ30หารด้วยตัวหลังนะคะลบ8บวก9เป็นบวกตัวหนึ่งเป็นลบตัวหนึ่งเอาค่าสัมบูรณ์มาลบกันก็9ลบ8เหลือ1นะคะแล้วก็9มากกว่าก็ได้บวก1ลบ30หารด้วย1แน่นอนต้องติดลบเนาะ30หารด้วย1ก็ได้ลบ30นะคะ ต่อไปข้อ4นะคะ12เป็นตัวตั้งยังไม่ได้ทำอะไรกับใครเพราะว่าเราต้องไปทำในวงเล็บก่อนเขียนมันไว้ก่อน ทีนี้ดูนะ ลบ3บวกลบ2ถ้าสมมติข้างในเนี่ยมันไม่มีวงเล็บอีกนะคะให้เรียนทำจากซ้ายไปขวาเนาะลบ3บวกด้วยลบ2ลบ3บวกด้วยลบ2ได้ลบ5นะคะก็คือเอาค่าสัมบูรณ์บวกกันยังติดลบเนาะทีนี้ดูต่อ ข้างในวงเล็บ นะคะลบ5ลบกับลบ1ตัวนี้ครูขอเปลี่ยนเป็นบวก จากลบ1กลายเป็น1ลบ5บวก1คนละชนิดกันเอาค่าสัมบูรณ์ลบกันก็ได้ ลบ4นะได้ลบ4เพราะค่าสัมบูรณ์ของลบ5มากกว่า จากนั้นได้12หารด้วยลบ4เป็นบวกตัวหนึ่งหารด้วยตัวลบก็ได้คำตอบติดลบนะคะ4คูณอะไรได้12 4 3 12ได้ลบ3ต่อไปข้อที่5นะคะลบ12หารด้วยลบนะมีวงเล็บใหญ่แล้วก็มีวงเล็บเล็กอีกแสดงว่าอันนี้เราต้องทำในวงเล็บเล็กก่อน ลบ3ลบ1ตัวนี้ก็จะได้เป็น บวกลบ1ใช่ไหม ลบ3บวกด้วยลบ1ได้ ลบ4นะคะเนี่ยตรงนี้เป็น12หารด้วยลบ4ก็คือในวงเล็บ12หารด้วยลบ4เหมือนเมื่อกี้นี้เลยได้ลบ3จากนั้นเอาลบ3ไปบวกกับลบ2เป็นชนิดเดียวกันก็เอาค่าสัมบูรณ์บวกกันได้5เนาะ3บวก2ได้5แต่ยังต้องติดลบนะคะเพราะฉะนั้นได้ลบ5ข้อสุดท้ายนะคะข้อสุดท้ายอันนี้นะคะเอาตัวเลขไปแทนเหมือนเดิมคล้ายๆกับข้อที่2เนาะคล้ายๆกับข้อ2a คือลบ8เราแทนลงไปก่อนa คือลบ8ลบด้วย b คือ6จากนั้น หารด้วยนะคะ c คือลบ1บวกด้วย d คือลบ6อันนี้เราค่อยๆทำทีละวงเล็บนะคะวงเล็บแรกก่อนลบ8ลบด้วย6จากลบเปลี่ยนเป็นบวกจาก6กลายเป็นลบ6เพราะฉะนั้นลบ8บวกลบ6เครื่องหมาย เป็นชนิดเดียวกันเอาค่าสัมบูรณ์บวกกัน8บวก6ได้ 14นะคะ8บวก6ได้14แต่ยังต้องติดลบ หารด้วยตัวข้างหลังเหมือนกันลบ1บวกลบ6ชนิดเดียวกันเอาค่าสมบูรณ์บวกกัน1บวก6ได้7แต่ยังต้องติดลบ ลบ14หารด้วยลบ7ลบ14หารด้วยลบ7ก็เป็นลบหารลบได้บวกเนาะชนิดเดียวกันได้บวก7อะไรได้14ก็7 2 14ต่อไปนะคะ a คือ1แทนค่าลงไป ลบด้วย b คือลบ2จากนั้น c เท่ากับ d แล้ว d เป็น3อันนี้คือวงเล็บแรก ลบกับนะคะ d คือ3บวกด้วย e คือลบ1 f คือลบ3ในที่นี้นักเรียนดูนะในวงเล็บเนี่ยเราบอกว่ามันมีลบกับตัวที่เขียนติดกันคือการคูณนะคะถ้าเจอแบบนี้เราต้องทำคูณหารก่อนแล้วทำบวกลบเป็นตัวสุดท้ายนะคะเนี่ยเวลาเรียงลำดับก็คือ เลขยกกำลังแต่ว่าวงเล็บต้องมาก่อนนะคะวงเล็บทำในวงเล็บก่อนเลขยกกำลังคูณหารแล้วก็ บวกลบนะ ตัวนี้นะคะคูณก่อน3คูณ2ได้6นะ3คูณ2เอาเขียนข้างบนดีกว่า3คูณ2ได้6 1ลบ6ก็คือ1บวกด้วย ลบ6ได้อะไรเครื่องหมายต่างกันไม่ใช่เครื่องหมายต่างกันคนละชนิดกันนะคะคนละชนิดกันเอาค่าสัมบูรณ์ลบกัน6ลบ1ได้5แต่ค่าสัมบูรณ์ลบ6มากกว่า ได้ลบ5ลบกับตัวหลังเหมือนกันลบ3คูณลบ1คูณลบ3ลบ1คูณลบ3ได้3เนาะ ลบคูณลบได้บวกนะคะ3บวก3เนี่ยตัวนี้จะได้3บวก3ได้6เจอเครื่องหมายลบก็จะได้ลบ5จากลบเปลี่ยนเป็นบวก6ก็ตัวตรงข้ามคือลบ6ลบ5บวกลบ6เป็นชนิดเดียวกันเอาค่าสมบูรณ์บวกกัน5บวก6ได้11นะคะ5บวก6ได้11แต่ยังต้องติดลบอยู่เนาะแต่ยังต้องติดลบอยู่นะคะ ทีนี้ จบแล้วนะคะในเรื่องของการหารจำนวนเต็มแต่อาจจะมีแทรกทั้งการบวกการลบการคูณลงไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่แม่นตรงไหนเนาะการบวกยังไม่ค่อยแม่นยังจำขั้นตอนไม่ได้เล่นกลับไปย้อนดูนะคะครูมีคลิปวิดีโอให้นักเรียนดูทุกคลิปแล้วเนาะแล้วก็มีเฉลยใบงานให้พร้อม นะคะเพราะฉะนั้นกรุณาไปลอกแล้วมาส่งด้วยนะเจอกันครั้งหน้านะคะจะเป็นเรื่องใหม่ละเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่เสร็จใบงานนี้รีบไปเคลียร์ให้เสร็จเนาะครูจะได้ให้คะแนนนะคะเดี๋ยวจะมีการสอบย่อยในบทนี้ด้วยเพราะฉะนั้นนักเรียนกลับไปทบทวนนะคะ ถ้าใครจดตรงไหนไม่ทันหรือครูพูดเร็วไปตรงไหนนักเรียนก็หยุดแล้วก็ค่อยจดตาม ไว้เจอกันครั้งหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ